ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมาเซอ
เธอต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น100 ล้านนะไม่ใช่เงินน้อยๆนะ ไหน บอกซิว่าเธอจะเอาเงินมาคืนฉันได้ยังไง
เพลง ขอผ่อนส่งตลอดชีวิตได้ไหมคะ
เป็นความคิดที่ดี กว่าจะผ่อนหมดฉันไปเกิดอีก10 ชาติพอดี
ฉันมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นให้เธอ
อะไรคะ
เธอต้องเป็นแฟนกับฉัน
เฮ้ย มันต้องแบบนี้สิไอ้หลานปู่มันถึงจะสะใจปู่โอ้โหสุดยอด
นับจากวินาทีนี้ไป เราเป็นแฟนกัน
ไม่ เราจะเป็นแฟนกันได้ยังไงเราไม่ได้รักกันซะหน่อยอะ
เรื่องนั้นฉันไม่สน ฉันแค่ต้องการเป็นแฟนกับเธอ
ไม่อะ ไม่เอาเพลงไม่เป็นแฟนกับคุณ
เธอเป็นคนแรกที่กล้าปฏิเสธฉันนะเพลงพิณ
น่าหนูนะ ยอมมันไปเถอะ นะ นะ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 
ฉันมีทางเลือกให้เธอสองทาง หาเงิน100 ล้านมากองตรงหน้าฉัน หรือว่าตกลงเป็นแฟนฉันแต่โดยดี กลับไปคิดซะนะ พรุ่งนี้ฉันจะรอคำตอบ
ไงจ๊ะ ฉันสวยพอที่จะเป็นคนพิเศษของศาสตร์อีกครั้งหรือยัง
Confirm เลยละจ้ะมุก งานคืนพรุ่งนี้เธอสวยเกินหน้าเกินตาทุกคนแน่นอน แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะ อย่าทำให้คุณศาสตร์ปฏิเสธเธอได้อีก คราวนี้ถ้าเธอปล่อยให้เขาหลุดมือไปได้อีกแล้วก็ระวังจะไม่มีโอกาสแก้ตัวเป็นครั้งที่สองนะจ๊ะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
1 2 3
จะอยู่อีกนานเท่าไร
1 2 3 จ้า ผู้หญิงจับมือขึ้นมาจ้ะ
จะคลองโสดคลองสาวให้หนาวใจ
มือจ้ะ แตะจ้า
จะคอยใครเล่านา
ดีจ้า อย่างนั้นเลยอย่างนั้นดี
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
ดีจ้ามือสวยงามผู้ชายขอธรรมะทแมงนิดนึง
เมื่อขึ้นคานเกย
ขาพอดีพอดีกัน
ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาในวัยชรา
อ้าว
หย่อนยา
นี่เราอะแขนไม่ต้อง
น แต่งงานเถิดน้อ
เราจะพักขาเดียว
ง
แต่หนึ่งสองสามยก
อย่ามัวแต่มองข้าม
ไม่แต่ง
ผ่าน
ยังไงก็ไม่แต่งไม่ได้รักไม่ได้ชอบกันจะแต่งงานกันได้ยังไง
เฮ้ย
เอา
เพลง
เป็นไรอะ
เพลงพิน
เพลง
เพลงพิน
เพลงเป็นไรเนี่ย
นี่ ไม่มีใครก็ให้เธอแต่งงานหรอกนะ แต่เพลงเนี้ยครูเพลงเขาแต่งเอาไว้อย่างนี้
ยายหัวหน้าวงจ้า นี่อินมากไปมั้งแก เป็นไรเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคือแต่คือ เปลี่ยนเพลงได้ไหมอะคะ สัญญาเลยนะว่าถ้าเปลี่ยนเพลงเนี่ยจะร้องให้สุดฤทธิ์สุดเด็ด สุดใจขาดดิ้นเลยค่ะนะคะอาจารย์ นะ
อะไรเนี่ย
นะคะ
แล้วแต่นะครับแล้วแต่
เปลี่ยนเพลงนะคะนะคะ
แล้วแต่เปลี่ยนไหมเนี่ยเปลี่ยนไหมตกลง
นะคะ
จ้ะจ้ะเปลี่ยนเพลงละจ้ะจ้า อ่ะพวกเราอ่ะไปเปลี่ยนเพลงใหม่นะอ่ะพร้อมเซตกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
ไปไปไป
ค่ะพร้อมค่ะ
เปลี่ยนเพลงสนุกก็เปลี่ยนเพลงครับ
พร้อมค่ะ
ต้องหัวหน้าวงเขา
โอ้
เบลอเบลอ
ตั้งหัวหน้าวงเขา
เบลอเบลอเบลอ
อยู่ดีก็เปลี่ยนเพลงซะงั้นลูกศิษย์ฉัน
ไม่รู้
อืม
ฮะ คุณศาสตร์ขอเพลงเป็นแฟนเหรอ โอ๊ย ไม่ได้ล้อปลาเล่นใช่ไหมไม่ได้อำกันเล่นใช่ปะ
โถปลาท่าทางเพลงเนี่ย เหมือนคนล้อเล่นหรือไง ปลา เพลงจะทำยังไงอะปลาช่วยคิดหน่อยสิ
ถ้าเพลงไม่เป็นแฟนกับคุณศาสตร์ แล้วเพลงจะเอาเงิน100 ล้านจากที่ไหนมาคืนคุณศาสตร์อ่ะ
แต่ยังไงหาเงิน100 ล้านก็ยังเป็นไปได้มากกว่าเป็นแฟนเขาอะ เพลง ไม่อยากอายุสั้นน่ะ
หมายความว่าไงอะเพลงปาไม่เข้าใจอะ
เพลงขอสาบาน ถ้าเพลงสอบเอนทรานซ์ติด เพลงจะไม่มีแฟนจนกว่าจะเรียนจบค่ะ
เพลงคิดได้ยังไงถึงไปสาบานแบบนี้
โอ๊ยชั่วโมงนี้จะมีใครกุ้มกว่าเพลงอีกไหมเนี่ยโอ๊ยตายตายกุ้ม
เพลง ปลาขอถามอะไรตรงๆแล้วเพลงต้องตอบความจริงกับปลานะ เพลงรักคุณศาสตร์หรือเปล่า
ไม่รัก
แต่ยังไงอะ เพลงก็ไม่มีทางเลือกแล้วแหละ ยังไงเพลงก็ต้องยอมเป็นแฟนคุณศาสตร์
ยอมเป็นแฟนคุณศาสตร์ โอ้ยต้องยอมผิดคำสาบานเหรอ
แต่ถ้า เป็นแฟนปลอมๆก็ไม่ต้อง
แฟนปลอมๆ
ก็ถ้าเพลงไม่รักคุณศาสตร์สักอย่าง ก็ไม่นับว่าเป็นแฟนกันแถมไม่ต้องผิดคำสาบานด้วย ถูกปะ ลองคิดดูสิ
ฮะ แฟนปลอมๆ
ใช่ค่ะ เพลงยังเป็นแฟนคุณศาสตร์ก็ได้ แต่ว่ามีข้อแม้ใหญ่ๆ3ข้อค่ะ ข้อแรกเราต้องไม่ใช่แฟนกันจริงๆและจะไม่มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวใดๆทั้งสิ้น ข้อ 2 ห้ามก้าวก่ายล้ำเส้นเรื่องส่วนตัวเด็ดขาดถ้าเพลงไม่อนุญาต และข้อ 3 ห้ามหึงหวง เพราะว่าเราไม่มีข้อผูกมัดทางใจกันค่ะ ส่วนข้อปลีกย่อยอื่นๆจะตามมาอีกเป็นหางว่าวเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออกแต่รับรองว่าตามมาอย่างแน่นอน ตกลงไหมคะ
เจ้าศาสตร์ อย่าไปตกลงเชียวนะเป็นแฟนปลอมๆเนี่ยมันจะจุกจิกกุ๊กกิ๊กกันได้ยังไงฮะ ก็เป็นแฟนจริงๆกันไปก่อนสิ แล้วค่อยมารักกันแบบแนบแน่นเนี่ยมันก็ไม่สายเกินไปไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นอย่าตกลงฉันบอกเลยว่าไม่
คุณศาสตร์ว่ายังไงคะ
ไม่ต้องคิดเลยนะเจ้าศาสตร์ฉันบอกแล้วนะว่าไม่ก็คือไม่ ฉันเป็นปู่แกนะฮะ
ไม่
นั่นไงมันได้ยินปู่ของมัน <laughs> นี่สิร้านรักของปู่
ไม่ปฏิเสธ ฉันตกลงตามนี้
ไอ้หลานคนนี้มันน่าเตะตูดจริงๆบอกให้เป็นแฟนจริงๆก็ไม่เชื่อไม่ฟังกันบ้างเลย เฮ้ย
ขอถามนิดนึงนะคะ แล้วทำไมคุณศาสตร์ถึงยอมตกลงง่ายๆเหรอคะ
ฉันยินดีทำตามข้อตกลงของเธอ แต่ถ้าวันใดที่ฉันรักเธอขึ้นมา ข้อแม้ทั้งหมดเป็นอัน ยกเลิก
แต่ ก่อนที่ข้อตกลงเป็นแฟนปลอมๆของเราจะเกิดขึ้นเพลงต้องรู้เหตุผลก่อนค่ะว่าทำไมคุณศาสตร์ถึงอยากให้เราเป็นแฟนกัน ทั้งที่ เราไม่ได้รักกันซะหน่อย
แล้วเธอรู้ได้ยังไง ว่าฉันไม่ได้รักเธอ
คุณศาสตร์ ตอบคำถามเพลงมาก่อนสิคะอย่าเปลี่ยนเรื่องอะ
จำมุกดารัตน์ได้ใช่ไหม ฉันอยากจะพิสูจน์ว่าคุณมุกเนี่ยจริงใจกับฉันหรือเปล่า แล้วเธอก็ต้องเป็นคนช่วยให้คำตอบชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าคุณมุกเขาไม่จริงจังกับฉันเนี่ย เธอก็ต้องเป็นคนคอยช่วยสลัดคุณมุกให้ออกไปจากชีวิตฉันสักที คงไม่ต้องสงสัยอะไรอีกแล้วนะ
โอ้ย เวรกรรมอะไรของเพลงนะ ที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นๆของคุณเนี่ย โอ้โห
อย่าบ่นเลยนะที่รัก ฉันไม่ชอบผู้หญิงขี้บ่น แล้วอีกอย่างตอนเนี้ย เราก็เป็นแฟนกันแล้วนะ
อุ้ย คุณศาสตร์ไม่เอานะคะอย่าพูดแบบนี้อีกเพลงขนลุกสู้ไปหมดเลยอะ ห้ามลืมนะคะ ว่าเราเป็นแฟนกันปลอมๆห้ามลืมเด็ดขาด คุณศาสตร์ จะพาเพลงไปไหนคะ คุณศาสตร์คุณศาสตร์ไม่ไป คุณศาสตร์เนี่ยนะจะพาแฟนมาที่ร้านเธอ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ
เธอเป็นผู้หญิงคนแรกในโลกที่พี่สารพาเข้าบ้านเนี่ย
พาแฟนเข้าบ้านมันผิดตรงไหน
ดิบดิบดินดิน